สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลังซีเฮนะฮะวันนี้พบกับผมในเกม WarRobot อีกเช่นเคยครับคลิปนี้ครับผมจะมาตอบคำถามเพื่อนๆอย่างหนึ่งครับผมเพื่อนๆถามว่า พี่ครับยานแม่อัพเต็มๆเนี่ย มันต้องใช้ชิ้นส่วนเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยว่ายานแม่ของเราเนี่ยเวลาเราจะอัปเกรดเนี่ย ต้องใช้ชิ้นส่วนประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับและวันนี้แถมให้ครับ เมื่ออัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ จะนำไปขายดูซิว่าจะได้เงินสักเท่าไหร่ บอกได้เลยว่าวันนี้ครับหลายลำแน่นอนฮะเดี๋ยวเราไปดูยานแม่ที่ผมจะทำการ อัปเกรดให้เพื่อนได้รับชมก่อนนะครับ เปลี่ยนก่อนครับ ขั้นแรกเราต้องเปลี่ยนยานแม่และดูให้ดีนะฮะอัปเกรดมาแล้วนะครับผมเราต้องดูให้ดีฮะเราจะมาเริ่มต้นที่เจ้า ตัวนี้ก็แล้วกัน นะครับน็อตไลท์ฮะ เดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดกันเลยนะทุกคนดูซิว่ามันต้องใช้เท่าไหร่ตอนนี้เลเวล3ครับมีชิ้นส่วนอยู่ 27,500 นะครับ เอาตีว่าคร่าวๆ 27,500 นะครับผม เดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันเลยไปครับ อัพไปรัวๆครับ เอาครับตอนนี้องุ่นก็มาขายอีกต่างหากครับเดี๋ยวอัพรัวๆนะทุกคนเดี๋ยวตัวเลขมาหักลบกันทีหลังครับคร่าวๆเนาะ นะครับอัพรัวๆครับยาวๆฮะ นะครับ อัพไปอัพไปครับ ดูที่ว่ามันหมดไปเท่าไหร่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เมื่อกี้ลืมไปนะ20,000เท่าไหร่นะ25,000 27,500ป่ะ นะครับ อัพไปอัพไปทีละอันครับ มันจะช้านิดนึงนะทุกคนสังเกตดูครับ สงสัยต้องทำกันเร่งนิดนึงครับเอ้ยเอ้ย นะครับ ไป ยาวๆฮะ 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 โอ้โหมันนานเหลือเกินครับตอนนี้เหลือ 17,000 แล้วครับผม นะครับเหลือ 17,000 แล้วนะ ปั๊บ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  17,000 แล้วครับ 17,000 แล้วครับผมอัพไป อัพไปให้สุดครับ สุดอัพไปครับ อัพไปให้สุดฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอัพไปให้สุดครับปึ๊บ อัพไปเลย อัพไปให้สุดฮะ ถ้ามีเสียงแทรกเข้ามาต้องขออภัยด้วยนะช่วงนี้ช่วงเย็นครับจะมีรถมาขายของมีอะไรต้นอะไรมากมายฮะบ้านอยู่ติดถนนมันก็เป็นแบบนี้แล้วนะโอ้โหเสียงดังมากๆแล้วตอนนี้ช่างมาทำอะไรอีกก็ไม่รู้ฮะแต่ไม่เป็นไรฮะลุยต่อครับใกล้เสร็จแล้วฮะ ปึ๊บ เรียบร้อยฮะตอนนี้ของเราก็โอ้โห27,500ก็หมดไปเกือบหมดไป20,000เลยนะครับผมเนี่ย นะครับประมาณ 20,000 นะครับอย่างน้อยๆอัปเกรดนี้ต้องมีประมาณ 20,000 นะครับผมนะ คำถามข้อแรกก็กระจ่างแล้วทุกคนมีประมาณต้องใช้ประมาณ 20,000 เลยครับในการอัปเกรดนะครับผมนะเจ้านอตไลท์เดี๋ยวไปดูอีกลำหนึ่งฮะนะครับ ไปดูอีกสักหนึ่งลำครับ เจ้าทอฮะนี่ครับ เจ้าทอฮะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับตอนนี้เจ้าทอนั้นมีชิ้นส่วนอยู่ 61,000 ครับนะ 61,000 นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าอัปเกรดเต็มๆจะเป็นเท่าไหร่ครับ ปึ๊บดูย้ำอีกทีฮะเพื่อความแน่ใจฮะไปเลย 61,000 ครับจำเอาไว้ก่อนนะอัพไปอัพไปอัพไป อัพไปครับอัพรัวๆ อัพรัวๆอัพรัวๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บคลิปนี้ก็ไม่ยาวอย่างแน่นอนฮะดูเหมือนจะยาวแต่ไม่ยาวครับเราจะอัพกันแบบรัวๆแบบนี้นะครับ อึ๊บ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  นะครับแล้วก็เดี๋ยวพออัพเสร็จเราจะไปขายกันนะครับผมจะเอาชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยมาอัพให้หมดเลยนะครับก็คือ ชิ้นส่วนมันมีเยอะอย่างเงี้ยนะครับเพราะ 5-6 หมื่นเนี่ยถ้าเกิดเราแลกมาเป็นยานลำแม่เนี่ยก็บอกได้เลยว่ายานแม่ของเรานั้นจะมีถึง 5-6 ลำกันเลยทีเดียวนะแต่เราจะไม่ทำแบบนั้นครับเทคนิคของเราก็คือเราจะเอาออกมาทีละลำครับ เอาออกมาทีละ1ลำนะครับแล้วก็อัพไปเรื่อยครับอัพให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยเอาออกมาใหม่อีก1ลำครับ เพื่อจะได้กะชิ้นส่วนได้ถูกต้องนะเพราะเวลาขายครับมันจะได้ราคา นะครับเวลาที่เราอัปเกรดแล้วขายจะได้ราคานะครับ ถ้าเราขายชิ้นส่วนหรือขายแบบเลเวลต่ำๆราคาจะถูกมากเราจะไม่คุ้มฮะ กับการเก็บสะสมนะครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  โอ้โหนี่ครับจาก 60,000 ฮะนะครับตอนนี้ลดลงมาเหลือ 45,000 ครับ ดูซิว่ายังไงผมก็ว่าประมาณ 2,000 นะครับผมนะไอ้ประมาณ 20,000 อ่ะ เนี่ย ประมาณ 20,000 แหละครับทุกคนนะครับ นี่ครับ ประมาณ 20,000 ครับเนี่ยจาก 61,000 นะครับ ก็เหลือแค่ 41,000 ก็สรุปได้เลยว่านะครับการอัปเกรดนะครับผมยานแม่นะครับที่เป็นสีทองนะครับผมระดับดีๆนั้นต้องใช้ 20,000 ครับนะ ประมาณ 20,000 ครับชัดๆนะแล้วคราวนี้ถ้าไปขายจะขายได้เท่าไหร่ โอเคฮะตอนนี้เลเวลเต็มปืนธรรมดาเราต้องดูให้ดีนะครับก่อนขายกดขายเลยครับผม ปั๊บ1ลำครับได้5,200,000ครับขายไป เอาเงินมาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนอีกลำหนึ่งก็ขายครับนี่อันนี้ครับนอตไลท์เรามีเยอะแล้วนะครับผมก็เลยต้องขายนะไม่ใช่แบบอยู่ดีไปขายตรงเด่นนะครับ ปั๊บขายครับราคาเท่ากันปึ๊บ แบบนี้เลยและคราวนี้เราก็จะเบิกยานแม่มาอีกครับทำวนไปวนมาอย่างนี้ฮะ นะครับเดี๋ยวไปดูที่ชิ้นส่วนครับเราก็จะเบิกยานแม่มาอีกครับ นี่ครับไอ้ลำที่มีเยอะๆฮะนี่ ทอเนี่ยโฟเซนเนี่ยได้เลยเนี่ยอย่างน้อยก็น่าจะได้อีกโอ้โหอันนี้เยอะมากเอาทอมาอีกครับ แบบนี้เลย นะครับปึ้ง เนี่ยแล้วก็เบิก นี่ครับ Frozen มาอีกลำหนึ่ง และมีชิ้นส่วนเหลืออยู่ 20,000นะครับเหลือประมาณ 30,000เนี่ยเราจะอัปเกรดขายได้อีกนะครับ Frozen ขายได้อีก1ลำ นะครับอัปเกรดเต็มๆแล้วขายได้อีก1ลำส่วนเจ้าทอนี่บอกได้เลยว่าโอ้โห น่าจะขายได้อีกประมาณ 2-3 ลำอะนะครับให้ทำแบบนี้ฮะหลังจากชิ้นส่วนที่ไม่มีประโยชน์นะครับหรือมีประโยชน์น้อยๆที่เพื่อนๆรู้สึกได้แบบว่าโอ้โหชิ้นส่วนมันมีประโยชน์น้อยนะครับกว่าจะได้มันแต่พอรวมได้ปุ๊บนะครับมันมีมูลค่าฮะนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะสำหรับ การเขาเรียกอะไรอ่ะ การอัปเดตยานแม่นะครับผมแล้วก็การขายยานแม่นะครับ เอาแบบว่าถูกวิธีนะครับแล้วก็ดีที่สุดนะส่วนปืนนะครับผมปืนที่ติดกับยานแม่เพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสฮะมันถูกมากๆครับ นะ มันถูกมากๆครับมันไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสละนะถูกจัดเลยอะนะดูครับเนี่ยสีขาวธรรมดาเนี่ย 80,000 ครับ นะ ถูกมากฮะเพื่อนๆจะแยกออกมาก่อนแล้วค่อยขายก็ได้ครับก็ถือว่ามีประโยชน์เหมือนกันนะครับ ของได้มาก็ถือว่ามีประโยชน์นะก็แยกออกมาครับถอดออกมาเลย นะครับก็ถอดออกมาครับถอดให้หมดแบบนี้นะครับก็ถือว่าได้ประโยชน์สูงสุดแล้วกันนะ ถอดมาก่อนครับ ปึ๊บ นี่ฮะ ถอดออกมาก่อนครับแล้วเพื่อนๆก็อัพไปนะครับอัปเกรดไปตามธรรมดาเรื่อยๆฮะอย่างนี้ครับ นะแล้วค่อยขายนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะผมก็ทำตัวอย่างให้เพื่อนได้รับชมแล้วสำหรับการอัปเกรดยานแม่และการขายยานแม่วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฮะแบบสั้นๆสำหรับมือใหม่นะครับเวลาไปสุ่มกล่องสุ่มนู่นสุ่มนี่แล้วก็ได้ชิ้นส่วนมา จะได้สบายใจฮะว่าเฮ้ย ใครๆก็บอกว่ามันเกลือมันเกลือเต็มที่เลยจริงๆมันก็มีมูลค่าซ่อนอยู่นะครับ ให้ตายเถอะของเขาก็มีดีนะครับมีคุณค่านะครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาเพื่อนไปก่อนแล้วนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะคลิป อาจน่าจะมีประโยชน์ลักษณะนี้ก็ไม่รู้จะชอบกันหรือเปล่ามีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม